อุ้ย
ราดไปเลยจ้ะพี่น้อง โอ้โห หวาน
โอ้ ปังปอนนะจ๊ะ โอ้โห สุดเท่านั้น
สุดเท่านั้น คันแม่นเจ้าได้ขี่ช้างตั้งโฮมเป็นพญา อย่าลืมบิดรมารดาเด้อพี่น้องเด้อ มามามา หมานอยู่เด้ หากินหมานอยู่เด้ ข่อยก็ได้
เออ พี่น้อง
ต้มปลาดุก
ไปต้มปลา แม่น สู่
ตกมา ใส่เกลือก่อนนึงจั่งบ่คาว ใส่เกลือเข้าไป เกลือเข้าไป เครื่องเฮา เครื่องมันหอมๆ อยู่แล้วนี่ นี่ ใบมะกรูด หอมแดง ข่า ตะไคร้นี่แหละ นี่ใส่ลงไป รากผักชี แห้งหอมคัก บักลูกโดดใส่ไปเลย พริก พริกบ้านๆ แห้งแซ่บอีหลีได้หน่อย แซ่บแห้งเลย พริกบ้านๆ น้ำเปียก โอ้ย ว่าเฮามีอันนี้นำไง ที่เด็ด
ใบมะขาม
ใบมะขามอ่อน
เท่เนาะ
แซ่บๆ โลดพี่น้อง ทาเบิ่ง เดี๋ยวทาเดือดก่อนจะเอาปลาลง มันสิคาว มา เดือดแล้ว ใส่ปลาบัดนี้ ใส่ลงไปปลาบัดนี้ อุ้ย ล้าง นี่ล้างให้มันสะอาดเด้อ มันจั่งบ่คาว ขาวๆ เลย ใส่ไป
เป็นตัวเลยเนาะ
ปลาตัวใหญ่ พี่ อุ้ย ใส่ลงไป เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินนำเด้นี่ ใส่เป็นตัวนี่ ตัดตอนนำ
เออ
สุดเท่านั้น บอก
เฮ็ดกินเองเด้อพี่น้องเด้อนี่
สุดเท่านั้น บ่อยากสิพาก ของแซ่บ ของนัวใส่ไปนี่ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ เพราะว่า
ลงเลยแม่นบ่
ใส่ไปเลยนี่ เทื่อเดียว ใบมะขาม ใส่ลงไป ปิดฝา สุดเท่านั้น
โอ้ย พี่น้อง ต้มปลาดุกพี่น้องเอ้ย น้องชายเฮ็ดให้กิน ปังปอนนะจ๊ะ เนี่ย
ตกเองพร้อมนี่ นี่
เออ ตกเองพร้อมนี่ นี่ สุดยอดเนาะ
หอมค่ะ หอมใบมะขาม ร้อย เรียบร้อยนี่
เออ พี่น้อง
อู้ย
ต้มปลาดุกพี่น้อง
หาลงไปโลด อุ้ย
อุ้ย เออ พี่น้อง
ตกเองกินเองแซ่บเอง ตักให้ผู้เฒ่าเลยเด้อ บ่แม่นว่าอันลูกหลานกินก่อนเด้ ผู้เฒ่ากินก่อน
ต้มปลาดุกนาพี่น้อง โอ้ยๆ
เนื้อขาว
เนี่ยพุ่นน่ะ
เออ มา มา แซ่บๆ นำกันโลดบัดนี้
มาพี่น้องแซ่บๆ นำกันนะครับเด้อ จวด โอ้ ปังปอนนะจ๊ะ โอ้โห สุดเท่านั้น
สุดเท่านั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาครับพี่น้องครับ มื้อนี้ ตกปลาดุก น้องชายตกมาต้มส้มสู่กินเด้อพี่น้อง ไปแซ่บนำกันครับพี่น้อง มามาพี่น้อง มามา
แจ่วบองปลาแดก โอ้
ในการจะได้ซ้อนแล้วบ่ครับแม่ ซ้อน
ได้เลย บ่แล้วพี่น้อง
โอ้ สิว่าเกินหน้าเกินตากันแท้
มา
โอ้ สิซดสู้กันบ่เนาะ มา มาพี่น้องมา โอ้ สุดเท่านั้น
โอ้
ตกมึงยานพี่น้อง เฮ็ดเลย จับโซ่คน
เอาเลย เอาเลย
จับโซ่คน
เอาเลย โอ้ เนื้อ ฮ้อนๆ ไอฮ้อน
พี่น้อง โอ้ย
เอฟๆ มา
คักๆ เลย
แซ่บเลย
เอาลุย
โอ้ย เนื้อขาว
พี่น้องคิดเบิ่งโลดว่า อันนี้ ถามว่าเลี้ยงบ่ ก็เลี้ยงตามธรรมชาติพี่น้อง โอ้ น้องเอ้ย วันนี้มากินข้าวกัน พ่อแม่นเพิ่นว่าไอ้ ข้อยบ่กินข้าวเด้อ ข้อยกินหลายเพิ่นว่า น้อง มึงเนื้อปลาดุก โอ้ย
หวานเนี่ย โอ้ย ตาย ผมไม่อยากกินไทย โอ้ย บ่ได้ แจ่วบ่นี่ ป่วย
บ่คาวบ่หยังเลย หอมเนื้อปลา
แจ่ว โอ้ แจ่ว
โอ้ย หวาน เนื้อปลาหวานแฮง เนื้อปลาดุก โอ้ เป็นนี่ เข้าท่า พุ้นน่ะ
โอ้
ท่า เอามา โอ้ โอ้ย อ่อน
เอา เอา
เดี๋ยว จะบาดกันนะพี่น้องมา
โอ้ หลุด
หลุดกันนะ
หลุดเลยบ่
หลุด หลุดแล้ว น้องเอ้ย ครับ
โอ้
เอาปอนปอนนะปะ เอา
จ้ะ
โอ้ย น้องมันต้มแซ่บพี่น้องเอ้ย ล้างแนวไหนบ่ข้าว นี่ ล้างแนวไหน
โอ้ ล้างเกลือ
บ่
ล้างให้สะอาดคืออาบน้ำนั่นแหละ เจ้าของอาบน้ำสะอาด แนวอื่นก็สะอาดเบิดล่ะ
<coughs> เบิ่งเนื้อติล่ะ
ขาอ่อน
โอ้ย โคตรแซ่บเลย พี่น้อง โคตรแซ่บเลย จะบอกเลย
แม่มา เอ้า ให้มันกิน
มา
ไปครับ
มา แซ่บ มา
พี่จูอ้ายกินเลยสิ
โอ้ สุดยอด สุดยอด สมก็มาแต่กวางไก่ดอก มาแต่ทางกวางไก่
แม่ไปกินข้าวก่อน แม่ไปกินข้าวก่อน
กินปลาไหม
พายุก็กินได้เด้อลูกเด้อ แซ่บแฮง
นี่แหละเขาเอิ้นข้าวใหม่ปลามัน ไผได้กินปลายามนี้มันก็แซ่บ แม่ถึงบอก
ครับ
เอิ้นข้าวใหม่ปลามันจำไว้
ปอนเห็ดพอดีเลย ปอนเห็ด
นะพี่น้อง ข้าวใหม่ปลามัน พี่น้องเอ้ย อยู่สวนอยู่หัว
สดเนี่ย
แหน่โปรแจะ
เนื้อหวานหวานเนื้อปลานะ
พี่น้องเอ้ย นี่ อยู่เบิดมื้อ
<coughs> ลูกมากินไหม
อุ้ย เยอะ เยอะมานี่
มาป้าป้าเรา เอาลงมา มันเร็วๆ มากินเก่งมาอร่อยหน่อยเร็ว หวานมาก
บ่แม่นมาอยู่กับอีปอนโขกค่ะโขก
ปอน ปอน ปอน
ว่า
ปอน
เออ
อุ้ย หล่อจังอะ
เนื้อปลาสุดยอดเนาะ
เกาหลีเหรอ
เออ นั่งจับปะปะอ่ะ
โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ พอข้าวเลย อร่อย ชิมแล้วก็บอกท่านผู้ชมแล้ว
ก็นี่แหละข้าวใหม่ปลามัน
สนับ สนับ สนับ
หน้าปูหน้าปลามันเบิด
โอ้
อ่ะ เดี๋ยว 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 เอาแขนเสื้อขึ้น
คือแซ่บแท้
กับปูกับมัน ปลากับมัน
ด้านนี้ด้วย โอเค
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ โอ้ อ่ะ ซดดู ซดดู ซดดูดิ
อ่ะ ซด
โอ้ย อร่อยมาก แซ่บ ซดดูดิ อร่อยไหม
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บบ่
หาคำเขากันแซ่บพี่น้อง หาคำเขาบักหลา หาคำเขา
อันนี้ปลาเลี้ยงเองนะจ๊ะพี่น้อง
แม่นแล้ว
แต่ว่าตกยากยาก ปอนนั่งตกเบิดมื้อเลยหกตัว
มากินช่วงแลงนี่
ตัวกำลังแซ่บ
น้ำอ่อน น้ำอ่อนสามตัวซ้อน
บอก
เออ มากินช่วงแลง มาเด้อพี่น้องครับ มากินนำกันครับ
อ๋อ
แซ่บบ่ โอ้
เนื้อปลา โอ้ย อร่อยอะ วายุบอกอร่อย
แซ่บบ่
อร่อย
แซ่บบ่ลูก แซ่บ
อันนี้ นี่
เอาข้าว
หิวข้าวลูก อร่อยเหรอ
น้ำ คุณยายน้ำหน่อย
บอกท่านผู้ชมหน่อย เรียกหน่อย
อยากกินปลา
โอ้ อยากกินปลา เอาเนื้อปลาให้หน่อยครับ คุณแม่ เอากัน
เนื้อปลาเหรอ
เนื้อปลาหวาน จะบอกว่าเนื้อปลาหวานแฮงพี่น้อง
ใส่เบ็ดทุกมื้อโลดปอนเอ้ย เถ้าขึ้นมาไว้
อันนี้ผมเลี้ยงแบบให้มันกินพืชกินธรรมชาตินำพี่น้อง เฮาบ่ได้ให้อาหารมันอย่างเดียว
ข้าวอะครับ
เนื้อปลาต่างกันเนี่ย
เป็นยังไงนี่ข้าวนี่ ข้าวหนูนี่
เอาไหม
อุ้ย
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้ย สะออนนี่ลูกกินได้พี่น้อง ต้มปลา
เอาเนื้อปลาให้หน่อยครับ
นี่ละ หมอหน่อยแล้วมันสิกินคักมันเนี่ย
เนื้อปลาให้วายุหน่อยครับ
เอาไม่เอา
หวานนวลเนาะ เนื้อปลาเนาะ มันเอาจริงๆ นี่ผมบ่ถนัดในเรื่องกินต้มปลาดุกปานใด พี่น้อง โดนๆ กินเทื่อ แต่ว่าก็แซ่บบัดนี้
ขึ้นชื่อว่าปลา
กินคำใหญ่
แม่มักที่สุดคือปลาดุก ป่นก็แซ่บ จังเป็นหยัง โอ้ย
ซดน้ำครับ
เนื้อปลาลูกอะ
ซดปลาลูกเท่านั้น
ว่าสิบ่
โอ้โห
ซดไหม
ว่าสิบ่กิน
ซดน้ำไหม
ปอน ปอนวายุใส่เอา ใส่เอาปอน โอ้ย พูดอ่ะ
บ่กล้ากินเลย
คือกันน่ารักกว่าน่ารักเบิ่งลูก ให้ลูกกินก่อน
กินเป็นแซ่บ
พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย เอาเนื้อปลาไหมลูก
บอกเลย แซ่บไหม แซ่บไหมลูก แซ่บไหมครับ
เอาเนื้อปลาหน่อยนะ ได้ไหมครับ โอ้ย
โห กินคำใหญ่เด็ดไม่ใส่
ก็ได้พอแล้ว
ซดน้ำลูก ซดน้ำ
โอ้ย ยังมีเสียงนะ ปลา เนื้อปลา เนื้อปลา เนื้อปลาลูก
เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าปอนมันใส่พริกบ้าน
วายุกินได้
อ่ะ น้องอ่ะ
น้ำลูก น้ำนะ
เผ็ดอยู่ แต่ว่ามักกิน คนนี้นะ
มักแบบมีรสมีชาติ
เอสออนนี่ แคมเขาตำน้ำต้มปลา กำอีก <laughs> กำเขาอีก โอ้ย กำเขาอีก สืบของขวัญไว้ เรียกท่านผู้ชมมากินหน่อยลูก มากินนำกันเด้อครับ
รุ่นนี้บ่เอิ้นไผ
<laughs> บ่เอิ้นไผบ่ ย้านเบิดบ่
ย้านเบิด บ่มีเอิ้น กินอย่างเดียว
โอ้ย สองสามปั่นเลย
โอ้โห ว่าอยู่นะ ถ้าเกิดอาหารอีสานถืกใจเพิ่นนี่ ถืกปากเพิ่น
ชอบกินอาหารอีสาน ชอบกินต้มปลาต้มไก่
เอาละ เอาซดน้ำ ซดน้ำโชว์หน่อย ซดน้ำด้วยนะ ซดน้ำก่อน ซดน้ำก่อน แม่ซดน้ำก่อน
แซ่บๆ ลูก
เอาไหม
โอ้โห <laughs> โอ้โห
นี่แต่คำใหญ่ๆ <laughs> เพิ่นกิน
อร่อย น้าปอนทำอร่อยไหมลูกเนาะ ปาด
ซดน้ำ
น้าปอนเฮ็ด
ซดน้ำเนี่ย
อ่ะ
ซดน้ำโชว์หน่อย ซดเอง ซดเอง
เออ มัก
โอ้ โอ้ อ้าพร้อม
เผ็ดได้ว่าจะสู้ตาย
เผ็ดแล้วลูก คนหล่อซะมาหล่อแท้ นี่ล่ะงานกีฬาสีผ่านไปบางอย่างพี่น้อง นักกักแต่งตัวนี่ คอยเอเพิ่นนะ <laughs> แม่สั่งชุดให้หน่อยแม่ เพิ่นว่าตั๊ว อยากหล่ออย่างเดียว
พอยัง
โอ้ย ขออีก
ขออีกบ่
เอาแม่เอาข้าวเนี่ยครับ กินไปด้วย เอากินไปด้วย
จิ้มเลย
จ้ำแจ่ว
แจ่วบองลุง เอาไปสับ กินโคตรง่ายเลย
ปลาแดกเบียร์
เออ ตัวตอนมันน่ะ ที่ว่าแม่เอาอัน
บ่ เบิดแล้ว อันนั้นเบิดแล้ว บัดนี้เราเฮ็ดใหม่ บ่ เราสามสี่กระปุกไปรวมกันแล้วก็ฟักบัดนี้
แม่เลือกออกเป็นโตนะ เพราะว่ามันบ่ค่อยได้เอาโตมากินนะ
อร่อยแล้วลูก อยู่อร่อยเหรอ ชิม นี่ ต้มปลาพี่น้อง มีตอนใส่เบ็ดอยู่ แล้วให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย เนื้อขาวหมดนะ ส้มพอดีเลยเพิ่นเฮ็ดแซ่บเพิ่นนังเลย อร่อยลูก
ผมกินข้าวเปล่า
กินข้าวเปล่า กินกับน้ำต้มดิลูก งานปลากระหลุดเครื่องตัวแล้ว หลุดเครื่องตัวแล้วงาน
ฮะ
เอาไปกินหัวมัน เออ ติดต่อตัว
แม่มักบ่แม่
ท้องห้องแม่ก็ดี เอากิน เอาอีกไหมข้าวนะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมลูก บ่ยังมีบ่
เอ้า
โอ้ย ไปอัดข้าวเหนียวปานนั้น
กินน้ำอยู่ มันแซ่บแม่อีหลีเนี่ย
บอกเลยเมนูนี้นี่ ข้าวเบิดติ๊บ กูบอกเลย
แซ่บ
ถ้าบ่อยู่นี่มึงข้าวเหนียวเบิดติ๊บอีหลี
นี่ลอง
อดใจบ่ได้ก็ใส่ไปสามปั้น
กูก็อดใจบ่ได้ก็ใส่ไปสองปั้น
เบิ่งเนื้อปลาสอนเนี่ยพี่น้อง เนื้อปลา แซ่บครับ
ไผสิกินปูกินปลาก็กินยามนี้
บ่ เพิ่นนี่
มื้อนี้สิเอามาทอดกรอบๆ
อันนั้นเด้ตั้งแต่ข้าวเหนียวให้กัน
ตอนแรกก็
ยังว่าลดความอ้วน
เพิ่นว่าบ่กล้ากินเพิ่นว่า
ตกกูมือเลยบักอะ ตกเนี่ย
อิ่มแล้วบ่เฮ้อ
ยังบ่อิ่ม
น้ำพริกสะเดาได้บาดกินปลาดุก
โอเค โอเค หนูจะได้อันนี้ไง
โอ้ มาหมดติ๊บข้าวปอน บ่เอาไป
น้ำพริกสะเดาแล้ว สุดยอดเลยนี่
กินเลย เดี๋ยวมันละลาย เดี๋ยวมันละลาย เอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้น
ปลาเอาขึ้นมาจากหนอง
พี่น้องเนี่ย ก็ได้กินนี่ละ ของแท้เพิ่นนี่ ได้กินบ่มีหนี
แซ่บบ่ แซ่บแฮงบ่
อิ่มละ
อิ่มแล้ว
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อน
สวัสดีครับด้วยนะครับ
ฝากท่านผู้ชมกดเลย
ฝากอะไร
กดเลย
โอ้ย โอ้ย
กดอะไร
โอ้ย นี่ล่ะ คือบ่แม่นไปยกคาถาให้
ไป
ย่างเข้าไป แถว ขี้คร้านถือคาถา เขาไปยกซอย พี่น้องครับ ไปกินต่อพี่น้อง ลูกกินแล้ว พ่อแม่กินต่อบัดนี้ เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องชายนะน้องปังปอนนะจ๊ะ เฮ็ดกับข้าวให้กิน ตกปลาพร้อม หน้าแดงหน้าดำ ก็ให้หลายเป๊กอยู่ดอกพี่น้อง งั้นเพิ่นมาก็ดี <laughs> เป๊กกันเนาะ เรามาม่วนมาหัวมาเยี่ยมกัน ฝากช่องน้องชายนำนะ น้องปังปอนนะจ๊ะ ก็สิมีแบบหลายบทบาท สิออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกันเนาะพี่น้องเนาะ สิมีหลายอย่างเปลี่ยนแปลงใหม่เนาะเนาะ เอาหญิงเป็ดกูเพิ่นเบิ่งในความฮักความชอบเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่ฮักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทั้งสองช่องปังปอนนะจ๊ะกับหนุ่ยเบียร์Family หญิงเป็ดไซเบอร์นำเด้อครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ผมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ